อ้าวสวัสดีค่ะยัง สวัสดีครับเพื่อนๆยัง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาชมคลิปกันใหม่นะคะ
อธิบายเลยครับลูก
แต่เริ่มแรกนะคะ เราก็จะมาจัดก่อนนะคะ
อันนี้อาณาจักรของอะไรครับอาณาจักรของอะไร
อันนี้ ของไดโนเสาร์ค่ะ
จุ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 เล่นอะไรลูกฮะ
ถ่ายคลิปอยู่
เล่นอะไรลูก
ถ่ายคลิปอยู่ ทำไมปู่ต้องเข้ามานี่ด้วย
<laughs> ปู่ก็จะเล่นกับหนูบ้างอ่ะเอ้ยเอ้ยยังไงอ่ะ
ไดโนเสาร์หลับอยู่นะ อย่าเล่นกับไดโนเสาร์นะ
จ้า
เล่นอันอื่นได้นะ
ได้
อันนี้เล่นได้หนัก
อะไรลูก ไหน อ๋อนี่ อ่ะ อย่างนี้นะ
อันนี้เล่นได้
พอมันเป็นสปริงเสร็จแล้วนะนี่หนูปล่อยดิเออไปแล้ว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 เออเออเนี่ย ไม่หรอกมันเป็นสปริงนะลูก
นี่ก็มีนะ จระเข้
โอเคอ่ะเรียงเนี่ย
หนูเลี้ยงแบบนี้ นี่
เออ
หนูเก็บหมดเลย หนูเป็นระเบียบเลยนะ
เออ เป็นระเบียบ
เขาเรียก
ไหนฟ้อง
เปิด
ครับไหนอาณาจักรลูก อาณาจักรของหนูคืออะไรคะ
เอามาจาก
ไหนพร้อมไม่ชมพร้อมให้เพื่อนๆชมหรือยังครับ
ที่ทำของเล่นนะคะ เพื่อนๆขาวันนี้เราจะ มันหมุนได้ด้วยเหรอ
ได้ครับโอ้ ดูอาณาจักรเขาแล้วครับนี่ เครื่องบินคอปเตอร์อันนี้อะไรครับ
หมาน้องหมาค่ะแล้วก็มีคิตตี้ด้วยนะคะ
น้องหมาแล้ว แล้วนี่อะไรครับ
อันนั้นมีปืนด้วยนะคะ จะพาผู้ชมปืนนะคะ
ท่านผู้ชม
ปืนอยู่หลังบ้านนะคะ
ท่านผู้ชมนะครับ
นี่นะคะ ก็มีเนียนนะคะ มีเนียนอยู่ข้างในค่ะเอาออกมาให้ดูนะคะ เราอยู่บ้านพี่ปิมนะคะ แล้วก็จะมาจัดของเองนะคะ นี่นะคะ ของเรานะคะ อันนี้คอปเตอร์นะคะ คอปเตอร์นะคะมันจะโตนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะคะ มานี่นะคะ